โดนโดนอะไรครับน้องจังหวะนั้น ไม่ไม่ แผลแตกนี่เป็นจังหวะเดียวกันไหม
ไม่แน่ใจครับแต่ว่ามัน มันโดนโดนที่เบ้าตาขวา
มันทำมันทำ มันทำให้มืดมองไม่เห็น
มองไม่เห็นจังหวะแรกมองไม่เห็นครับแต่ว่า เละอยู่มาเละ
ถ้าถ้าไม่โดนก่อนจังหวะนั้นนี่เกมจะออกมาแบบไหนครับน้อง
ก็ น่าจะ สนุกกว่านี้แน่นอนครับ
ถ้าเราเดินทำเสียงเชียร์เริ่มเริ่มมาบรรยากาศเริ่มมีแล้วตอนนั้นนะก่อนโดน
มันโดนตา มันมองไม่เห็นครับมันทำอะไรมันก็ยากไปหมดแล้วตอนยกสามนั่นนะ ยกสี่ก็เร่งพยายามที่เร่งสุด ที่ทำได้ที่เร่งสุดแล้วแต่ว่า มัน
เป็นเป็นเพราะ
มันเบอร์เบอร์ยังไงไม่รู้
เป็นเพราะการเตรียมตัวการฟิตซ้อมไหมน้อง
ก็มีส่วนนะครับเพราะว่า
เราซ้อม เรารู้ตัวกี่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 ชั่วโมงครับ
ตัวตัวก็สิบโมงเก้าโมงสิบโมง
เก้าโมงสิบโมง
ซ้อมเช้าเสร็จแล้ว
อ๋อซ้อมเช้าเสร็จแล้ว
แต่ก็มันพูดไม่ได้เพราะว่ามันก็เหมือนกันทั้งคู่ครับ
เหมือนกันทั้งคู่ก็รู้ตัวพร้อมกันนะน้อง
ก็เตรียมตัวครับเราไปโดนจุดนั้นนะครับ จุดเปลี่ยนเกมมัน ทำอะไรยากเลย
เสียดายไหมน้องอาชีพที่มุมเมื่อกี้เท่าไหร่บนล็อกล้าน
ร้าน
ล้านห้าไหม
ร้าน ร้านร้านร้านห้าไม่แน่ใจ
เราพยายามทำเต็มที่แล้วน้องนะ
ก็
พี่สุรชัยมาเป็นไงบ้าง
ก็พี่ก็เก๋าครับเก๋าเก๋าจริงครับ
ชกยากไหม
มันไม่ยากหรอกครับแต่ว่า ด้วยความเก๋าของพี่เขา มันแล้วเรา
เราไปโดนก่อนด้วยจังหวะ
เรามองไม่
เรามอง
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันอาจจะ ทำอะไรยากติดกับไปหมดเลย
ครับ อ่ะมีอะไรอยากจะพูดกับแฟนมวยทางบ้านที่ติดตามเชียร์เราวันนี้น้อง
ก็ขอโทษนะครับขอโทษทีมงานทีบีเอ็ม ก่อนอื่นก็ขอโทษทีมงานทีบีเอ็มทุกคนครับ วันนี้ที่มาเชียร์กันเยอะแยะแต่ว่าไม่สามารถ เอาชัยชนะไปให้ทุกคนได้ครับแต่ว่า ก็ทำเต็มที่แล้วครับขอติดตามไฟต่อไปครับ
กลับไป
จะทำให้ดีกว่านี้แน่นอนครับ
โอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม
เกมก็เจ้าค็อปเตอร์ทีบีเอ็ม